ไม่ใช่รู้เลยเอออันนั้นทอดแล้วมันก็จะไปตามแล้วก็จะไปตามเคาน์เตอร์
นี่คือ Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา
ไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง
In Chicago. ใครแจก
หมูเนื้อล่าอะไรนะฮะ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะ อันนี้เป็น double เป็นเนื้อของน้อง
แล้วเราเห็นฝรั่งชอบกินแตงกวาดองเล่นเป็นแบบผลไม้ดอง
มีไปทอดด้วยนะตรงร้านอ่ะแตงกวา ถ่ายยังไงก็ไม่สวยรอแล้วกัน ถ่ายยังไงก็ไม่สวยรอแล้วกัน